ลองมาดูข้อปราบเซียนอีกหนึ่งข้อไหมสำหรับน้องคนไหนที่อยากจะสอบผ่านกพในรอบเดียว เรื่องนี้คืออยู่ในขาของวิชาภาษาไทยครับ โดยปกติแล้วขาวิชาภาษาไทยเนี่ยมันจะมีเรื่องเกี่ยวกับการเรียงประโยคอยู่ถูกต้องไหมครับ คราวนี้พี่บัสเคยสอนเทคนิคมาแล้วลองมาดูหน้างานจริงกันบ้างว่าถ้าน้องเจอแบบนี้น้องจะโดนหลอกไหมเขาถามเลยครับข้อใดต่อไปนี้เป็นประโยคลำดับที่ลำดับที่สี่ครับพี่บัสเคยบอกน้องแล้วว่าวิธีการทำเนี่ยมีอยู่เพียงแค่สามขั้นตอนเท่านั้น เราลองมาทวนกันหน่อยว่าเทคนิคในการทำมีอะไรบ้าง เริ่มจากท่าที่หนึ่งครับน้อง เราควรจะต้องหาหาเบอร์หนึ่งให้เจอก่อน เบอร์หนึ่งเนี่ยถือว่าเป็นการหาที่ง่ายมากที่สุดแล้วถูกต้องไหมครับ ถัดมา step ที่สองเราควรจะหาเบอร์อะไรก่อน เบอร์สี่ครับน้อง และสุดท้ายค่อยไปหาเบอร์สองกับเบอร์สามแล้วก็จัดเรียงประโยคโอเคไหมครับ แต่วันนี้เรา shortcut มากกว่านั้น ครั้งที่แล้วพี่บัสเคยบอกน้องไปแล้วว่า น้องวิธีการหาลำดับที่สี่เนี่ย ส่วนใหญ่มันจะมีพวกคำสรุปต่างๆ ถูกต้องไหมและน้องหลายคนก็จะบอกว่าพี่บัสคะเดี๋ยวนี้มันไม่ได้ออกง่ายขนาดนี้แล้ว ที่มันจะไปกระจุกอยู่แบบนี้ตรงในช่วงแรกแบบนี้โอเคไหมครับ ซึ่งแน่นอนถูกต้องครับน้อง แต่พี่บัสเคยเน้นย้ำกับเราแล้วว่า หากน้องจะดูเบอร์ที่สี่แบบนี้จริง ๆ ให้น้องดูภาพรวมทั้งประโยคเท่านั้น เพื่อให้น้องได้เห็นภาพง่ายที่สุด ดังนั้นเนี่ยน้องรู้อยู่แล้วที่พี่บัสเคยเน้นย้ำว่าไอ้ข้อสรุปต่างๆ ส่วนใหญ่จะมีพวกคำว่าอะไรครับน้อง มิเช่นนั้นอ่า สรุปว่าอ่าดังนั้นอ่าแบบนี้เป็นต้น ดังนั้นข้อนี้ถ้าเราสังเกตดูดีๆ มันอาจจะไม่ได้อยู่ในกระจุกอันแรก แต่มันอยู่ตรงนี้ครับน้อง อยู่ตรงคำว่ามิเช่นนั้น นี่เห็นปะดังนั้นถ้าน้องเจอลักษณะแบบนี้ น้องสามารถสรุปแบบรวบรัดได้เช่นเดียวกันว่า อันนี้คือท่อนจบได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นข้อนี้ถ้าน้องมีเวลาอยู่อย่างจำกัด น้องสามารถตอบข้อ ตอบข้อ ตอบข้อที่สี่ได้เลยครับ เรียบร้อยครับ แค่นี้แหละอ่ะขอดูอีกหนึ่งข้อครับน้อง คราวนี้โจทย์ถามเรื่องเกี่ยวกับประโยคลำดับที่หนึ่งบ้าง คราวนี้เวลาเราเจอประโยคลำดับที่หนึ่งพี่บัสเคยเน้นย้ำกับเราแล้วว่าอะไรครับน้อง เออ ให้สังเกตแหละสังเกตท่อนหน้าเยอะๆ คราวนี้เอาตัวอย่างจริงแบบนี้มาให้น้องเห็นภาพเลยอีกหนึ่งรอบ เหมือนเดิมนะอันแรกลองใช้เทคนิคแบบนี้ก่อน ถ้าใครใช้เทคนิคนี้ไม่ได้ พี่บัสเคยสอนตัว advance ในรูปแบบการมองทีละ step ไปแล้ว อย่าลืมไปทบทวน โอเคไหมครับ หากน้องเจอแบบนี้นี่ไอ้นี่ชื่อการทาน อ่า อันนี้เป็นอะไรครับน้อง เป็นคำนามพอขึ้นต้นด้วยคำว่าคำว่าการครับน้อง ถัดมาเป็นคำว่าคำว่าเพราะ อ่า ต่อไปคือคำว่าแต่ อันนี้คือลักษณะเชิงปฏิเสธถูกต้องไหมถัดมาเจอคำว่าและ อันนี้เป็นลักษณะของการเชื่อมประโยค ดังนั้นเมื่อน้องเจอท่าลักษณะแบบนี้เข้าไปปุ๊บประโยคลำดับที่หนึ่งไอ้เบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่ไม่น่าใช่ สามารถตอบแบบไวๆได้ทันที คือตอบข้อ ตอบข้อ ตอบข้อที่หนึ่งครับน้อง แค่นี้แหละ โอเคไหมครับ อันนี้เอามา rerun อีกหนึ่งรอบเพื่อเป็นเทคนิคพื้นฐาน อ่ะ คราวนี้ลองดูหน่อยว่าถ้าสมมุติว่าน้องของพี่บัสเนี่ย เจอข้อสอบกพแบบนี้ในห้องสอบจริงๆเนี่ย ควรตอบเบอร์หนึ่ง สอง สาม หรือว่าเบอร์สี่ ลองคอมเมนต์บอกพี่บัสนิดนึงโอเคไหมครับ ฝึกทุกวันเก่งขึ้นทุกวัน และพี่บัสมั่นใจว่าการฝึกแบบนี้อย่างสม่ำเสมอ จะทำให้น้องเนี่ยสามารถสอบผ่านกพได้อย่างแน่นอนครับ เป็นกำลังใจให้ และอย่างที่พี่บัสบอกนะครับ ตอนนี้มันเข้าใกล้การสอบกพไปทุกทีแล้วสำหรับน้องคนไหนที่ไม่มีเวลาเหลือแล้วนะครับ อยู่ในเพียงแค่ประมาณสัก สอง สัปดาห์หรือ หนึ่ง เดือนเท่านั้น ตอนนี้พี่บัสได้ทำชุดกพ The Series ครับน้อง ที่เอาข้อสอบต่างๆเนี่ยทำการชำแหละออกมาเป็น หกสิบ checklist เพื่อให้น้องได้เห็นภาพตั้งแต่วิชาเลขไทยอังกฤษแล้วก็กฎหมายต่างๆ ในราคาเพียงแค่หลักร้อย แต่จะทำให้น้องเนี่ยสามารถสอบผ่านกพได้ ดังนั้นน้องคนไหนสนใจเนี่ยสามารถกดไปที่ตะกร้าได้เลย และใครที่อยากสอบผ่านกพในรอบเดียว อย่าลืมกดติดตามไปที่ช่องเพจพี่บัสกูรูอะคาเดมี่ทุกครั้งที่พี่บัสอัพคลิปให้น้อง น้องจะเป็นกลุ่มแรกที่ได้เรียนรู้ก่อนใคร และเจอกันที่เทคนิคหน้าสำหรับคลิปนี้พี่บัสลาไปก่อน สวัสดีครับ